สวัสดีครับ เช้าเช้าวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของอะโวคาโดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้คุยในเรื่องอะโวคาโดมาเป็นปีๆแล้ว ก็เห็นดราม่าที่เกิดขึ้นในสื่อโซเชียลมากมาย เกี่ยวกับซื้ออะโวคาโดแล้วไม่ได้ทานนะครับ ซื้ออะโวคาโดแล้วเสียความรู้สึก เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันให้เห็นบางข้อสงสัยของแต่ละคนนะฮะ บางคนอาจจะไม่ได้หมดนะครับ แต่ว่าก็คงจะได้ในระดับหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภค ผู้ผลิต ผู้ค้าทั้งสามส่วนเนี่ยควรจะมีความเข้าใจในผลไม้อะโวคาโดนะครับ แต่ละสายพันธุ์ว่าเขามีความแตกต่างกันอย่างไร จะได้เป็นการแนะนำให้กับผู้บริโภคได้ โดยผู้ผลิตเองก็ควรจะแนะนำให้ผู้ค้าได้ และควรจะผลิตมา ผู้ค้าเองก็ควรจะแนะนำให้กับผู้บริโภคได้ ผู้บริโภคเองก็ต้องควรจะมีความรู้ด้วยนะครับ เพราะว่าคำจำกัดคำของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคำว่านิ่มอ่ะวันนี้เราคุยเรื่องนิ่มกันก็แล้วกันคำว่านิ่มเนี่ยเราจะเห็นว่าอะโวคาโดแต่ละสายพันธุ์นั้นมีความนิ่มไม่เหมือนกัน เนี่ยตรงนี้เรากดดูนิดหน่อย มันก็นิ่มนะครับเนี่ยนิ่มส่วนไหนแค่ไหนเนี่ยนี่ก็นิ่มแต่นิ่มเยอะ นิ่มน้อย นิ่มยังไง นิ่มเน่า นิ่มอะไรก็คือผมว่านะครับเนี่ยโดยเฉพาะอะโวคาโดสายพันธุ์แฮสนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เราซื้อมาแล้วค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นเราควรจะได้ทานโดยที่ไม่ทิ้งเงินเปล่า เพราะว่าเห็นทะเลาะกัน เห็นเห็นดราม่ากันในสื่อโซเชียลกันเยอะ ซื้อมาก็แพงทานไม่ได้อ้าวโอเค เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูเลยครับว่านิ่มแต่ละส่วนนะฮะ วันนี้เราก็โดยเฉพาะอะโวคาโดแฮสเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูง่ายขึ้น ปกติก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ พอเริ่มก็เริ่มมีสีเขียวเอ่อสีม่วงๆเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ แต่หน้าฝนก็ต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะเปลี่ยนสีไม่หมดนะฮะ แต่ช่วงนี้มันเปลี่ยนสีอ่ะอ่านะฮะ เดี๋ยวเรามาผ่าที่อันเนี้ยนะครับ เวลาผมกดไว้เนี่ยบุ๋มเลยเนี่ย บุ๋มเยอะเลยนะครับเนี่ย บุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บเนี่ย เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูเลยอ่าเฉือนเฉือนให้ดูตรงหัวก่อนก็ได้ อ่า นี่นะฮะ จะเห็นประมาณนี้ จะได้ เดี๋ยวจะได้รู้กัน จะได้ไม่ไม่ต้อง เนี่ยนะฮะ ถ้าคือกดแล้วบุ้มบั้มบุ้มบั้มเละๆนะครับ นี่ก็คือจะเละแล้ว อ่า เพราะว่าเนี่ยมือประคองอ่ะ มือประคองยังจะยังจะออกมาเลยครับเนี่ย ประคอง ก็คืออันเนี้ยผลไม้อ่ะยังไงก็คือผลไม้เนี่ยมัน มันก็ย่อมมีการเน่ากันเกิดขึ้นได้นะครับ เนี่ยครับ อ่า อันนี้คือบอกผ่านไปนะฮะ อันนี้คือเน่าเละนะครับ อ่า เน่าเละ อ่า ต่อไปเรามาดู ต่อไปเรามาดู อ่า ตัวที่ อ่า กดแล้ว กดแล้วยังแบบแค่นิ่มนิด รู้สึกว่านิ่มหน่อยหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้ถึงนั่นแหละ อ่า นิ่มมาก นิดเดียวเองนะครับ เนี่ยกด กด กดแล้วรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปจากเขียวๆอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาให้ดู อ่ะเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะ
ลอกเปลือกด้วย
ก็ อ่ะตรงนี้อีกลูกหนึ่งครับอันนี้ลูกนี้กดแล้วมีความนิ่มกว่าลูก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 เล็กเมื่อกี้นะครับแต่ไม่เท่ากับลูกแรก เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผ่าเลยอ่ะ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ
ดูข้างหลังด้วย
อ่ะดูข้างหลังก็ได้อ่ะเห็นไหม เราจะเห็นว่าอะโวคาโดอ่ะมันมีมันมีช่วงจังหวะ มันมีช่วงจังหวะที่เราทานแล้วอร่อยทานแล้วได้ทานกับ ช่วงจังหวะที่ไม่ได้ทานโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันสูงมาก ถ้าเราปล่อยให้เขานิ่มนะครับผลไม้มันมันเป็นผลไม้อะยังไงมันก็มีการเน่ากันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเราปล่อยให้เขานิ่มไปเนี่ย มันก็จะเละอย่างภาพนี้นะฮะ แล้วก็มาทะเลาะกัน ถ้าเราปล่อยให้นิ่ม ห่ำๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะดูยังออกออกแข็งนิดๆแต่ถามว่า
ดูข้างหลังด้วย
อ่าเนี่ย
ลอกเปลือกข้างหลัง โอ้โหนี่เป็น
อ่าถ้ากรณีแบบนี้คือแมลงวันทองเจาะนะครับถ้าเกิดอาการแบบนี้คือแมลงวันทองเจาะ เราจะเห็นได้จากเนี่ยเราจะเห็นได้จากข้างนอกแล้วนะครับเนี่ยมีรอยขาวๆอย่างเงี้ย อันนี้คือร่องรอยของแมลงวันทองเจาะนะครับ เนี่ย พอเขาเจาะตอนที่ยังไม่สุกนะครับแล้วเวลาสุกมันก็จะเกิดอาการนี้ แต่ข้อดีก็คือก็จะไม่ลาม แมลงวันทองเจาะก็คือไม่ได้เป็นเชื้ออะไรมากมายก็โอเค ถ้าด้านที่ไม่ได้เจาะก็เนี่ยฮะ ชั้นวิตามิน อี เลยชั้นนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาผ่าดู อีกสักลูกหนึ่งอ่ะลูกนี้ก็เห็นไหมฮะที่ผมบอกว่าหน้าฝนน่ะ มันจะไม่ดำทั้งหมด ทุกลูกนะครับมันจะมีเขียวบ้างสังเกตว่าจะมีเขียวอยู่ส่วน แต่ก็สุกนะครับ เนี่ยนิ่ม คำว่านิ่มของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าผมจะบอกว่าคำว่านิ่มเนี่ยคือเนี่ยนี่คือกดแล้วมันคือมันไม่ลงอ่ะแต่ ถ้าเราเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าไปรอให้มันดำนะครับถ้าดำนี่คือเน่า ผมบอกได้เลยว่าดำนี่คือเน่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะพาให้ดูเลย อันเนี้ยอันนี้คือ เห็นไหมฮะ มันก็นิ่มนะครับ อ่ะสวยเลย อันนี้ทานไม่ได้ไม่ใช่นะครับลอกเปลือกได้สบายๆนะครับนี่นะ เห็นไหม สรุปอ่ะสรุปของแฮสก่อน สรุปเลยว่าตอนนี้ผมผ่าให้ดูหลาย หลายลูกละ ว่าถ้าปล่อยนิ่มมากมันก็มีโอกาสที่จะเน่า ถ้าปล่อยนิ่ม นิ่มธรรมนิ่มกลางๆก็คือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วลูกก็คือกำลังพอดี ถ้านิ่มประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังสไลด์ลงในสลัดได้ ถ้านิ่มสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหำๆ เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีความรู้ในเรื่องของคำว่านิ่มของแต่ละคนไม่เท่ากัน เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะมาดูพวกบูธพวกบัคพวกอะไรกัน วันนี้เอาแฮชที่มันแพงที่สุดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวซื้อไปแล้วไม่ได้ทานกัน ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ไปดูใต้คอมเมนต์นะ ผมอาจจะเขียนเพิ่มเติมไว้ให้ ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ